หยุดพิพากษาตัวเอง แล้วใช้ความเมตตาเป็นพลังเปลี่ยนชีวิต ศัตรูที่โหดร้ายที่สุดอาจเป็นเสียงในหัวของเราเอง เคยไหม ทำพลาดแล้วด่าตัวเองว่า โง่ ไม่กล้าทำสิ่งใหม่เพราะกลัวจะพลาดอีก รู้สึกผิดกับอดีตซ้ำๆจนไม่ให้อภัยตัวเอง แม้โลกภายนอกจะอ่อนโยนแค่ไหน แต่ถ้าโลกภายในใจของเรายังโหดร้าย เราจะไม่มีวันรักตัวเองได้อย่างแท้จริง และการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่แท้จริง เริ่มจากการไม่ตัดสินตัวเอง มุมมองทางจิตวิทยา 1. Self Judgment ทำลาย Self Esteem ดร.คริสตินเนฟผู้เชี่ยวชาญด้าน Self Compassion กล่าวว่า การพิพากษาตัวเองบ่อยๆทำให้สมองเข้าสู่โหมดการป้องกันตนเองตลอดเวลา เราจึงรู้สึกเหนื่อยเครียดและกลัวจะพลาดซ้ำ 2. ความเมตตาต่อตัวเองช่วยพัฒนาสมอง งานวิจัยจากมหาวิทยาลัย UCLA พบว่า ผู้ที่ฝึกความเมตตาต่อตนเองมีระดับคอร์ติโซล ฮอร์โมนเครียดต่ำลง และมีความสามารถในการแก้ปัญหาดีขึ้น ตัวอย่างจากชีวิตจริง ปาล์ม จากคนด่าตัวเองทุกวัน สู่โค้ชดูแลใจ ปาล์มเคยเป็นนักเรียนนิติศาสตร์ที่เก่งแต่กลัวความผิดพลาด พอสอบตกวิชาสำคัญครั้งหนึ่ง เขาด่าตัวเองอย่างรุนแรงว่า ล้มเหลวชีวิตพัง ความเครียดนั้นกลายเป็นโรคซึมเศร้าในเวลาต่อมา จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเริ่มฝึกเขียนจดหมายถึงตัวเองด้วยถ้อยคำเมตตาทุกเช้า ใช้เวลา 6 เดือนเต็มในการสร้างเสียงใหม่ในหัว วันนี้เขาคือโค้ชสุขภาพใจที่ช่วยคนอื่นหยุดตัดสินตัวเองได้อย่างอ่อนโยน เปลี่ยนการพิพากษาเป็นพลังบำบัด ฉันไม่ดีพอ เปลี่ยนเป็น ฉันอาจยังไม่เก่งแต่ฉันมีคุณค่า พลาดอีกแล้วทำไมไม่เรียนรู้ เปลี่ยนเป็น ฉันกำลังเรียนรู้จากทุกก้าวที่เดิน ฉันไม่มีวันให้อภัยตัวเอง เปลี่ยนเป็น ฉันทำเต็มที่ในสถานการณ์ตอนนั้นแล้ว วิธีฝึกเมตตาต่อตนเอง 1. ฝึกเขียนจดหมายถึงตัวเอง เลือกเหตุการณ์ที่รู้สึกผิดหรืออับอาย แล้วเขียนถึงตัวเองด้วยเสียงของเพื่อนที่รักเรามากที่สุด ตัวอย่าง ถึงฉันที่กำลังเสียใจอยู่ ฉันรู้ว่าเธอพยายามมากแล้วนะ ฉันขอให้เธอรู้ว่าความผิดพลาดครั้งนี้ ไม่ได้ลดคุณค่าของเธอเลย 2. ฝึกพูดกับตัวเองหน้ากระจกอย่างอ่อนโยน ทุกเช้าให้ใช้เวลา1 นาทีพูดประโยคเดียวว่า วันนี้ฉันจะเมตตาต่อตัวเอง เหมือนกับที่ฉันอยากให้คนอื่นเมตตาฉัน 3. หลีกเลี่ยงคำพูดทำร้ายตัวเอง เปลี่ยนคำว่า ฉันมันไม่เอาไหน เป็น ฉันยังอยู่ระหว่างการพัฒนา แบบฝึก 5 วัน เปลี่ยนเสียงในหัวให้เป็นแรงบันดาลใจ วันที่ 1 เขียน 3 ประโยคที่มักด่าตัวเอง แล้วแปลงเป็นคำเมตตาเพื่อปรับเสียงในหัว วันที่ 2 เขียนจดหมายขอโทษตัวเองในอดีต เพื่อปลดปล่อยความรู้สึกผิด วันที่ 3 ทำสิ่งเล็กๆให้ตัวเอง เช่นเดินเล่น ฟังเพลง เพื่อสร้างสายสัมพันธ์กับตัวเอง วันที่ 4 บันทึก 3 สิ่งที่ภูมิใจในวันนี้ เพื่อฝึกมองคุณค่าของตน วันที่ 5 ลองพูดกับตัวเองหน้ากระจก1 นาที เพื่อสร้างนิสัยเมตตารายวัน ประโยคปลุกพลังจากความเมตตา ความผิดพลาดของคุณไม่ได้นิยามตัวคุณ ความกล้าฟื้นขึ้นต่างหากที่นิยามคุณ ให้ตัวเองในวันนี้ อภัยตัวเองเมื่อวาน และเชื่อมั่นตัวเองในพรุ่งนี้ ความเมตตาไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือพลังที่รักษาใจได้ดีที่สุด ความเมตตาต่อตัวเองไม่ใช่การปลอบใจ แต่คือการปลุกใจ เมื่อเราหยุดพิพากษาตัวเองเราจะเห็นศักยภาพและทางเลือกใหม่ในชีวิต เริ่มต้นวันนี้ด้วยการพูดกับตัวเองว่า ฉันกำลังทำดีที่สุดเท่าที่ฉันทำได้แล้ว